เลยต้องแรงมานิดนึง
เออ
แต่เราคืนนี้ไปแล้ว
ตอนนี้ให้ดีแล้วนะ
ยังไม่ให้หรอก อ้าวแพะโอ้เอาเลย
จะมาเสือนี่ประเดี๋ยวนี้ค่ายนี่เจอ
ขายเลยเก็บไปแต่เช้านี่
นี่มันลูกเล็กเลยค่ายลูกเท่าไรอ่ะ
เอาทั้งสองตังก็พอ
สองตังเหรอ สองตังสองลูก
เดี๋ยวเอาไปทำเลย
เอาไปแกงเลี้ยงคนลูกบ้านเราเนี่ย
มีงานด้วยกันนะ
จะมีงานด้วยนี่
อ๋อ
เราเป็นผู้หญิง
คืนนี้ก็ต้องมีลำวงนะ
จะมีด้วย แต่ว่า นี่แล้วก็ปลามีปลา
แต่คือไม่ได้ออกเรือ ไม่ได้ไปเรือ
แล้วจะตื้อกันตอนเช้าได้ไหม
คืนนี้ออกแล้วคืนนี้
ออกไหนนะ นั้นเราเรียกว่าเช้า ไปด้วยนะ
ไปเลย ไปไปมาเลย ไม่ไป ต้องแรงมานิดนึง แต่เราคืนนี้ไปแล้ว
ตอนนี้ให้ดีแล้วนะ
ยังไม่ให้หรอก
อย่าลืมนะ
โอ้ย
คนละคนละ ว่าละคน
ลุกเลย
แต่
มีโทรเลขถึงคุณต้องเจ้าค่ะจากปากใต้เจ้าค่ะ
ศพของพระสวรรค์อยู่ไหน
ผมว่าคุณไปพักที่บ้านผมก่อนดีกว่านะครับ คุณไอศูนย์ครับรับประทานอาหารก่อนนะครับ สำหรับเนี่ยผมเตรียมคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใส่อะไรลงไปในน้ำ
เอาโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ คุณต้อง
ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ต้อย
โอ้ยเบ้าเองง่ายเลยวะ เองชื่ออะไรอ่ะ บ้านช่องยังอยู่เนย
ถ้าพี่ตายไป ต้อยก็คงจะมีความสุข ต้อยคงจะได้ทุกอย่าง อย่างที่ต้อยต้องการ ต้อยอยากให้พี่ตายจริงๆ ได้ พี่จะยอมตายให้ต้อย
เขาท้าว่าเองกันเชื่อเลย แล้วบ้านช่องกันอยู่แค่น้อย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
จำไม่ได้ ผมไม่รู้
มันคือวะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม